ณกาลครั้งหนึ่งสมัยหนึ่งนะคะ ที่นี่ก็เป็นที่ที่พระผู้มีพระภาคประทับและทรงแสดงพระธรรม พุทธศาสนิกชนที่ได้ยินคำว่าพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือว่าที่เคยกล่าวบ่อยๆนะคะ มีพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง มีพระธรรมเป็นที่พึ่ง มีพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่ง ที่พึ่งที่นี่นะคะ ไม่ใช่ที่พึ่งที่จะให้มีลาภยศสรรเสริญสุข เกิดแล้วตาย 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 ซึ่งแต่ละชาติเนี่ยค่ะ ไม่มีใครสามารถที่จะรู้ได้ว่าจะมีการประสบพบเห็นสิ่งที่เป็นทุกข์เดือดร้อน หรือว่าเป็นสุขโสมนัสสักแค่ไหน เพราะว่าทุกอย่างก็ผ่านไป เพราะฉะนั้นขณะนี้นะคะ ทุกอย่างก็กำลังผ่านไป อยู่เรื่อยๆ ตราบใดที่ยังไม่ได้ฟังพระธรรม โลกมืดสนิท ไม่รู้จักแม้แต่คำว่าธรรมะ ได้ยินเหมือนอยู่ในความมืดสนิท ได้ยินคำเสียงแว่วๆว่าธรรมะ แต่ก็ไม่รู้จักธรรมะ เพราะฉะนั้นการศึกษาพระธรรมนะคะ ให้ทราบว่านะคะ พระปัญญาคุณของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ได้ทรงบำเพ็ญพระบารมี สี่อสงไขยแสนกัป เพื่อที่จะได้ตรัสรู้และทรงแสดงพระธรรมอนุเคราะห์สัตว์โลก ทุกคำไม่ใช่ว่าชาวโลก ซึ่งอยู่ในความมืดสนิทสามารถที่จะเข้าใจได้ แต่ต้องเป็นผู้ที่เงี่ยโสตลงสดับและศึกษาคำนั้นให้เข้าใจจริงๆ จึงจะเข้าใจความหมายของคำว่าพระรัตนตรัย พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง ให้เกิดปัญญาแสงสว่างที่สามารถที่จะออกจากความมืดสนิทได้ ตราบใดที่เพียงได้ยินคำว่าธรรมะ แต่ไม่รู้จักธรรมะ ไม่เข้าใจธรรมะ ซึ่งเป็นคำแรกและก็จะเป็นคำสุดท้าย ตราบเท่าถึงพระอรหันต์ เพราะว่าทุกขณะนี้ค่ะ เป็นธรรมะ แต่ไม่เคยรู้ว่าเป็นธรรมะ เพราะฉะนั้นก็หมายความว่าอยู่ในความมืดสนิทมาแสนนาน และความลึกซึ้งของพระธรรมที่กำลังปรากฏ ทุกขณะไม่เคยขาดเลยนะคะ ไม่มีใครสามารถที่จะรู้ความจริงได้เลย ทั้งๆที่ทุกอย่างขณะนี้ก็เกิดขึ้นจึงปรากฏแล้วก็หมดไป เพราะฉะนั้นการศึกษาพระธรรมด้วยความเคารพ ด้วยความไม่ประมาท ไม่เผลอ ไม่คิดว่าเข้าใจแล้ว ก็จะทำให้ปัญญาความเข้าใจความเห็นถูกในสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏในขณะนี้ค่ะ เพิ่มขึ้น จนกระทั่งสามารถที่จะมีความเห็นถูกต้องตามความเป็นจริงของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ เพราะฉะนั้นขณะนี้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ควรที่จะได้เข้าใจคำว่าธรรมะ ถ้าไม่มีธรรมะจะมีพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าได้หรือ แต่แม้มีธรรมะ แต่ไม่มีปัญญาที่จะรู้ความจริงของธรรมะที่กำลังปรากฏ ก็ไม่สามารถที่จะอาศัยพระผู้มีพระภาคเป็นที่พึ่ง